สวัสดีครับ กระผมนายสมใจ จันทร์ศรี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนเกาะขันธ์ประชาภิบาล อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา นครศรีธรรมราช สำหรับวันนี้นะครับกระผมก็มานำเสนอกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างที่ทราบกันนะครับว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้แพร่ระบาดทั่วประเทศไทย กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ก็ได้มีการประกาศให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนสถานศึกษาต่างๆนะครับ ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนนะครับ เว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ ก็จึงจัดให้มีกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งวันนี้นะครับกับผมก็ได้นำกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไลน์ของโรงเรียนเกาะขันธ์ประชาภิบาลมานำเสนอ
สำหรับวันนี้นะครับก็จะมานำเสนอกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งใช้รูปแบบการสอนแบบ GPAS ไฟว์ Steps สำหรับการจัดการเรียนรู้แบบ GPAS ไฟว์ Steps นะครับ แบ่งเป็น ห้า ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง Gathering การค้นหาและเลือกข้อมูล ขั้นที่ สอง Processing การจัดกระทำข้อมูลหรือการจัดข้อมูลให้เป็นระบบ สาม Applying หนึ่ง Applying and Construction the knowledge ก็คือการปฏิบัติและการสรุปความรู้ ขั้น Applying สอง Applying and Communication Skill ก็คือการสื่อสารและนำเสนอข้อมูล และขั้นสุดท้ายก็คือขั้นที่ ห้า Self Regulating การประเมินและเพิ่มคุณค่า สำหรับการเรียนการสอนในหน่วย I don't feel well ก็จะมีการนำเสนอดังนี้คือ ในขั้น Gathering การค้นหาข้อมูลและเลือกข้อมูล ครูจะส่งเสริมให้นักเรียนนำความรู้เดิม โดยการนำด้วยรูปภาพหรือกิจกรรมเกี่ยวกับอาการป่วย โดยใช้การนำเสนอด้วยแอปพลิเคชัน Padlet หลังจากนั้นก็จะได้ให้นักเรียนนำเสนอผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Answer Garden โดยในขั้นนี้นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต เพื่อนำมาใช้ในการตอบได้ สำหรับในขั้นที่ สอง ในขั้น Processing การจัดทำข้อมูลหรือจัดข้อมูลให้เป็นระบบ ในขั้นนี้ครูนำความรู้มาจัดทำเป็นระบบ นักเรียนสามารถช่วยครูในการจัดทำระบบความรู้ได้ด้วย สำหรับในขั้นที่ สาม ในขั้น applying and constructing the knowledge การปฏิบัติและการสรุปความรู้ ในขั้นนี้นักเรียนจะเรียนรู้จากคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการถามอาการป่วยในสถานการณ์ต่างๆ ทั้งในคลินิกหรือโรงพยาบาล โดยในคลิปวิดีโอจะมีการนำเสนอประโยคต่างๆ ให้นักเรียนได้มีการสรุปเนื้อหาที่ได้มาจากคลิปวิดีโอ และนำมาประยุกต์ใช้กับเนื้อหา และการจำลองสถานการณ์ด้วยตัวเอง สำหรับในขั้นที่ สี่ applying and communication ขั้นสื่อสารข้อมูลและการนำเสนอ นักเรียนสามารถเลือกวิธีการนำเสนอของตนเองด้วยคลิปวิดีโอ หรือการจัดทำบทสนทนาแล้วมานำเสนอผ่านแอปพลิเคชัน Padlet ในขั้นสุดท้าย self-regulating การประเมินค่า นักเรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ตามสถานการณ์ต่างๆ หรือเผยแพร่ความรู้ ทักษะต่างๆ เช่นการนำไปโพสต์คลิปในแอป TikTok